สวัสดีครับวิดีโอนี้แนะนำการทำ Mail Merge นะครับ Mail Merge คือเมลที่สามารถส่งจดหมาย eMail นะฮะไปถึงหลายๆคนได้โดยที่แต่ละคนคิดว่าเราส่งถึงเขาโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งในจดหมายแต่ละฉบับสามารถมีข้อความที่แตกต่างกันได้ ทีนี้ขั้นตอนในการส่งนะครับ ก็เราต้องเตรียม Excel ไฟล์นะครับซึ่งในนั้นจะมี eMail ของผู้ที่เราต้องการจะส่งนะครับแล้วก็มี field อื่นๆที่เราต้องการจะใส่ เช่นชื่อของเขา แล้วก็ เนื้อหาที่อาจจะเปลี่ยนไปในแต่ละเมล นะฮะ จากนั้นเราก็สร้างเมลด้วย Microsoft Word ซึ่งในการสร้างเมลด้วย Microsoft Word เราสามารถใส่ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่รูปใส่สีได้ตามเต็มที่นะฮะ จากนั้นเราก็ใส่รายชื่อผู้ที่จะรับเมลนะฮะแล้วก็ field อื่นๆลงไปใน eMail นั้น จากนั้นก็ส่ง eMail นะครับต่อไปนี้เป็นการสาธิตนะครับ เริ่มจากเปิด Microsoft Word ก่อนนะครับ ใน Microsoft Word เราจะเห็นมีคำว่า Mailing Tab นะครับ คลิกที่ Mailing Tab นะครับ Start Mail Merge นะครับ ในการ Start Mail Merge นี่ก็จะให้เราเลือกว่าจะเป็น eMail ธรรมดา หรือ Mail Message หรือ Envelope หรืออะไรต่างๆ ในที่นี้เราจะขอเป็น Email Message นะครับ จากนั้นเรามาดูที่ Excel ไฟล์ที่เราสร้างไว้นะครับ Excel ไฟล์ที่เราสร้างไว้ ก็จะมี field ชื่อเป็นชื่อคนเป็นต้นนะฮะ เป็น last name ถ้าไม่มีก็ลบทิ้งได้นะครับ แล้วก็มี eMail นะ อันนี้สำคัญที่สุดคือ eMail แล้วก็ field อื่นๆ เช่นสมมติว่าเราจะส่งเกี่ยวกับเงิน รายรับที่พนักงานจะได้รับนะฮะ เช่นเป็น OT เป็น compensate จำนวนเงินนะครับ ไปให้พนักงานเป็นจดหมายนะครับ กลับมาที่ eMail นะครับ เราจะส่งเราก็ต้องเลือกว่าจะส่งใครบ้างนะครับ ในกรณีนี้เราจะส่งโดยการเตรียมเอกสารไว้ก่อนก็คือ use existing list นะฮะที่เราสร้างไว้ใน Excel เลือกตัวนี้นะครับ โอเค รายชื่อที่เราส่งถูกต้องไหมนะฮะ จะเห็นว่ามี2รายชื่อนะครับ แล้วมีข้างล่างนี่เป็นขยะนะฮะเราต้องลบทิ้งให้หมดนะครับ เราก็เริ่มจากลบทั้งหมด แล้วก็เลือกเฉพาะ2รายชื่อที่เราต้องการจะส่งนะครับ ในที่นี้เราสามารถจะเช็ค duplicate ทำอะไรได้หลายอย่างนะ sort filter ได้นะ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ เมื่อเราส่งแล้วต่อไปเราต้องทำ greeting line ก็คือ สวัสดีอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็สามารถจะ ใส่ greeting line ใน greeting line นี่เขาจะให้ตัวอย่างว่าจะใช้คำว่า dear หรือจะใช้คำว่า to หรืออะไรต่างๆ ในกรณีนี้คือ dear คนนี้ฮะเราบอกว่าอยากจะให้มี dear คำว่าคุณด้วยเราก็พิมพ์เพิ่มไป สังเกตดูบรรทัดล่างนี้นะครับ นะเดี๋ยวคุณนะฮะ มีเครื่องหมายคอมมาข้างหลังนะฮะหรือ colon ก็ได้แล้วแต่เราต้องการนะ เพลินในนี้เขา match field มาให้เราว่า jeeradate คือ first name นะครับเรามาคลิกดูที่ match field นะฮะ เราจะเห็นว่าเบิร์นชื่อที่เราตั้งมัน match กับชื่อที่ Microsoft Word ต้องการใช้ก็พอดีก็ first name ก็คอลัมน์ตรงกันพอดีก็ match ถูกต้องแล้วนะไม่แก้ไข last name ก็ตรงกัน แล้วก็ เราไปดู email address ดีกว่าสำคัญที่สุดคือ email address นะ เราต้องดูว่า email address ของเรากับ email address ของเขาเนี่ยคอลัมน์ตรงกันไม่งั้นจะส่งไม่ถูกนะครับ ถ้าส่งถูกแล้วก็ทุกอย่างก็โอเคนะครับ คลิกโอเคนะครับเราใส่ greeting line ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันจะขึ้นเป็น fill นะฮะแปลว่า greeting line ถ้าเราอยากจะดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเราก็คลิก preview นะ result ตรงนี้นะ มันจะขึ้นคุณ jeeradate สำหรับเมลฉบับที่ 2 ถ้าเมลฉบับที่ 1 ก็จะขึ้น jeeradate ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทย อันนี้เอาออกนะ จากนั้นพิมพ์ข้อความนะครับ คุณได้รับเงิน เพิ่ม เดือน นี้ นะ เนื่องจากอะไรเอ่ยเราก็ใส่ merge field นะครับ อันนี้คือ merge field ที่เราใส่นะครับ merge field ก็จะมี type โอเคเราใส่ type ก็คือ จากนั้น close นะ เป็นจำนวนเงินนะ จำนวนเงินเราก็ใส่ merge field ทีนึง ใส่ amount insert เข้าไปนะ แล้ว close แล้วก็ บาทนะ ด้วยความนับถือ ชื่อผู้ส่งนะครับ อันนี้เราสามารถจะเน้นได้นะครับสมมติว่าเราอยากจะ ทำตัวใหญ่ขึ้นอันนี้เนื่องได้รับเงินเรื่องจากอะไร จะตีเส้นใต้ก็ได้จะเปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษรก็ได้นะ อันนี้ก็ด้วยนะสมมติอยากทำเป็นตัวเอียงก็ได้นะครับ ทุกอย่างทำได้หมดใน Microsoft Word นี่ อยากจะใส่รูปก็ได้นะสมมติใส่ clip art กลับไปที่เมลนะ ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง ใช่ไหมฮะ จะเห็นว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็น OT จำนวนเงิน 5,000 บาทนะ อันที่ 2 ก็ compensate จำนวนเงิน 6,000 บาท เรียบร้อยแล้วเราพร้อมส่งนะครับ ก็คลิกที่ finish and merge นะครับคลิกตรงลูกศรนี้นะครับ แล้วเลือก send email message นะครับ เขาก็ถามว่า subject ชื่ออะไรเราก็ตอบว่า เงิน เดือนโอเคเดือนมกราคมกุมภาก็แล้วแต่นะ แล้วคลิกโอเค เห็นว่ามันเริ่มส่งไปละ2ฉบับนะครับ จากนั้นเราก็ไปเช็คที่ eMail นะครับ ก็จะเห็นว่ามีเมลเข้ามาฉบับหนึ่งนะครับ คลิกเข้าไปดู ก็จะเห็นเมลที่เรา ส่งนะฮะ ก็จะเห็นว่าใน Gmail ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใน Gmail เราก็จะได้เมลเหมือนกันนะ format เหมือนกันด้วยนะฮะ ครับ ก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ อ้อลืมไปครับ ส่วน attach file นะครับ ณ ขณะนี้นะฮะ ถ้าใครต้องการจะส่ง attach file ก็ให้เอา attach file เนี่ย เป็นขึ้นเว็บเป็น URL link แล้ว insert link เอานะครับสำหรับ attach file จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ